Hi guys, welcome back to my English channel. Today I'm gonna be teaching you countable nouns. Let's get started.
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฝนในช่อง FON-RAIN Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องคำนาม งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะคำนาม คำนามในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า nouns noun noun คืออะไร noun ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ต่างๆนะคะ ตัวอย่าง nouns ที่ใช้กับคนก็คืออย่างเช่น mother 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 แปลว่าแม่ father father ที่แปลว่าพ่อค่ะ เป็นอาชีพก็ได้ อย่างเช่น teacher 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 แปลว่าคุณครู doctor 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 ที่แปลว่าคุณหมอค่ะ สัตว์ก็อย่างเช่นคำว่า tiger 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 ที่แปลว่าเสือนะคะ cat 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 แมว bat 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 ก็คือค้างคาวนั่นเองค่ะ สิ่งของก็คือสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะคำแรกเลยคือคำว่า table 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 ก็คือโต๊ะ chair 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 ก็คือเก้าอี้ค่ะ bag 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 ก็คือกระเป๋า pencil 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 ก็คือดินสอค่ะ ต่อไปเป็นสถานที่บ้าง คำนามที่เป็นสถานที่ก็อย่างเช่นคำว่า house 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 ก็คือบ้าน hospital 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 ก็คือโรงพยาบาล school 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 ก็คือโรงเรียนค่ะ คำนามในภาษาอังกฤษนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือ countable noun countable noun ก็คือคำนามที่นับได้นะคะ ประเภทที่ สอง ก็คือ uncountable noun uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ซึ่งในวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ countable noun ค่ะ เพราะว่าเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ countable noun นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง รูป รูปแรกก็คือจะเป็นรูปเอกพจน์ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า singular singular รูปที่ สอง นะคะ ก็คือรูปพหูพจน์ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า plural plural นะคะ ทีนี้เรามาดูรูป singular กันก่อน รูป singular singular ที่แปลว่า หนึ่ง นะคะ ถ้าคำนามนะคะจะอยู่ในรูปของ singular จะต้องมี a หรือ an มานำหน้าเสมอนะคะ ซึ่ง a หรือ an ในที่นี้จะแปลว่า หนึ่ง ค่ะ อย่างเช่นคำว่า a boy a boy a boy ก็คือเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะ a spider a spider spider ก็คือแมงมุมหนึ่งตัวค่ะ ต่อไปคือคำว่า a mango a mango mango คือมะม่วงหนึ่งลูกหรือหนึ่งผลนะคะ เรามาดูรูปประโยคกันนะคะ He is a boy. He is a boy. เขาคือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือเขาก็คือเด็กผู้ชายทั่วๆไปคนหนึ่งเอ่อ is a spider. Is a spider ก็คือมันคือแมงมุมหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ an an จะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งสระในภาษาอังกฤษจะมี ห้า ตัวนะคะ ก็คือมี a e i o u นะคะ ซึ่งคำที่ขึ้นต้นเหล่านี้นะคะ จะใช้ an ในการนำหน้าคำศัพท์นะคะ เช่นคำว่า an ant an ant ก็คือมดหนึ่งตัว ต่อไป an egg an egg ก็คือไข่หนึ่งฟองค่ะ ต่อไปคือคำว่า an ox an ox ก็คือวัวหนึ่งตัวค่ะ จะมีข้อยกเว้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า university university ซึ่งตัว u ในคำคำนี้นะคะ ไม่ได้ออกเสียงเป็นสระ แต่ตัว u ในคำนี้ออกเสียงเป็นตัว y นะคะ ก็คือคำว่า u เพราะฉะนั้นเราถ้าเราจะบอกว่ามหาวิทยาลัยหนึ่งแห่ง จะบอกว่า a university a university ต่อไปคำว่า hour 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 จะขึ้นต้นด้วยตัว s แต่ตัว s ในคำว่า hour จะไม่ได้ออกเสียงเป็นฮอนกฮูกนะคะ จะออกเสียงเป็นสระหนึ่งชั่วโมงเราจะไม่ได้บอกว่า a hour แต่เราจะพูดว่า an hour นะคะ Countable noun รูปที่สองนะคะก็คือรูปพหูพจน์ค่ะ ก็คือมีจำนวนตั้งแต่ สอง ขึ้นไปค่ะ สอง สาม สี่ ห้า คือได้หมด ส่วนใหญ่นะคะจะเติม s แล้วก็ es ค่ะ การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะคะ วันนี้ก็list มาให้จะมีทั้งหมด เก้า ข้อ ซึ่งค่อนข้างก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือคำนามทั่วไปก็คือสามารถที่จะเติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า dog dog แปลว่าสุนัข ถ้าสุนัขหนึ่งตัวเราจะบอกว่า a dog a dog สุนัขสองตัวจะบอกว่า two dogs two dogs ก็คือเพิ่ม s เข้าไป ต่อไปคำว่า shop shop ก็คือร้านค้า ร้านค้าหนึ่งร้านจะเรียกว่า a shop a shop ร้านค้าสี่ร้านจะเรียกว่า four shops four shops telephone telephone คือโทรศัพท์ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องเราจะเรียกว่า a telephone a telephone โทรศัพท์สองเครื่องก็คือ two telephones two telephones กฎข้อที่ สอง ของการเปลี่ยนนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะคะ ซึ่งคำนามที่ลงท้ายด้วย s double s sh ch แล้วก็ x นะคะ จะต้องเติม es ลงท้ายนะคะ เวลาอ่านมันก็จะเพิ่มเสียง s s เข้าไปด้วย อย่างเช่นคำแรกคือคำว่า ass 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 ก็คือลา ถ้าลาหนึ่งตัวเราจะบอกว่า an ass an ass ทำไมใช้ an คะ เพราะว่า ass ขึ้นต้นด้วยตัว a ตัว a เป็นสระใช่ไหมเราต้องใช้ an ค่ะ ต่อไปถ้ารามีสองตัวเราจะบอกว่า two asses two asses นะคะ อย่าลืมเสียง s ด้วย ต่อไปคำต่อไปก็คือคำว่า box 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 ก็คือกล่องค่ะ กล่องหนึ่งกล่องเราจะเรียกว่า a box a box กล่องสองกล่องก็คือ two boxes two boxes ต่อไปคือคำว่า brush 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 จะลงท้ายด้วย sh ใช่ไหมคะ brush ก็คือแปรงค่ะ แปรงหนึ่งแปรงจะเรียกว่า a brush a brush แปรงห้าอันคือ five brushes five brushes มีข้อยกเว้นนะคะคำว่า ox ox เราจะไม่เติม s แต่เราจะเพิ่ม en เข้าไปจาก ox เป็น oxen oxen นะคะ ถ้าวัวหนึ่งตัวเราบอกว่า an ox an ox ถ้าวัวสองตัวก็จะเป็น two oxen two oxen นะคะ ถ้าคำนามเอกพจน์ ลงท้ายด้วย o แต่หน้า o เป็นพยัญชนะนะคะ ขีดเส้นใต้สามเส้นนะ เป็นพยัญชนะ เราจะต้องเติม es ย้ำนะคะ ถ้าหน้า o เป็นพยัญชนะ เราจะต้องเติม es นะคะ อย่างเช่นคำว่า mango mango คือมะม่วง มะม่วงหนึ่งลูก เราจะใช้คำว่า a mango a mango ถ้ามะม่วงสามลูก เราจะเราจะบอกว่า three mangoes three mangoes ต่อไปคำว่า buffalo buffalo ถ้า buffalo หนึ่งตัวเราจะบอกว่า a buffalo a buffalo ถ้า buffalo ห้าตัวจะบอกว่า five buffaloes five buffaloes ทีนี้ก็ยังจะมีข้อยกเว้นอีกนะคะ คือคำว่า photo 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 คือรูปภาพ ถ้ารูปภาพหนึ่งรูปเราจะบอกว่า a photo a photo ถ้ารูปภาพสองรูปหรือหลาย ๆ รูปนะคะ เราจะไม่เติม es แต่เราจะเพิ่ม s ลงไปเลย อย่างเช่นรูปภาพ สี่ รูปนะคะ ก็จะเป็น four photos four photos ต่อไปคือคำว่า piano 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 ก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งใช่ไหม ถ้าเปียโนหนึ่งเครื่องเราก็จะบอกว่า a piano a piano สองเครื่องเราจะบอกว่า two pianos two pianos ซึ่งเราจะไม่เติม es นะคะ ข้อที่ สี่ number four นะคะ ก็คือคำนามคำไหน คำนามคำไหนที่เป็นเอกพจน์ แล้วลงท้ายด้วย o ซึ่งหน้า o เป็นสระนะคะ ย้ำนะคะ เป็นสระส่วนข้อที่ สาม เป็นพยัญชนะ แต่ข้อที่ สี่ นี่คือถ้าหน้า o ลงท้ายด้วยสระ เราจะไม่เติม es แต่เราจะเพิ่ม s เข้าไปเลย อย่างเช่นคำว่า radio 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 ก็คือวิทยุ วิทยุหนึ่งเครื่องก็คือ a radio a radio วิทยุสามเครื่องก็คือ three radios three radios นะคะ ต่อไปคือคำว่า bamboo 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 คือต้นไผ่ ต้นไผ่หนึ่งต้นคือ a bamboo a bamboo ต้นไผ่สองต้นคือ two bamboos two bamboos สถานที่ก็คือ zoo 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 คือสวนสัตว์ สวนสัตว์หนึ่งที่ก็จะเป็น a zoo a zoo สวนสัตว์สองที่ก็จะเป็น two zoo two zoo อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ ห้า number five ค่ะ ถ้าคำนามคำไหนที่เป็นเอกพจน์ แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ ขีดเส้นใต้ ยี่สิบ เส้นเลย ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็แล้วก็เติม es ค่ะ อย่างเช่นคำว่า baby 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 ก็คือเด็กทารก ถ้าเด็กทารกหนึ่งคนจะเรียกว่า a baby a baby ถ้าเด็กทารกสองคน เราจะเรียกว่า เราจะพูดว่า two babies two babies ต่อไป fly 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 แปลว่าแมลงวัน แมลงวันหนึ่งตัวเราจะบอกว่า a fly a fly แมลงวันสองตัวเราจะบอกว่า two flies two flies ข้อที่ หก ค่ะ number six ถ้าคำนามเอกพจน์คำไหนนะคะ ลงท้ายด้วย y เหมือนกัน แต่แต่แต่หน้า y เป็นสระนะคะ หรือไม่ยังสระมีกี่ตัว สระมี ห้า ตัวนะคะ a e i o u หน้า y เป็นสระนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i นะคะ แต่เราสามารถที่จะเติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า key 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 แปลว่ากุญแจ กุญแจหนึ่งดอกจะใช้คำว่า a key a key กุญแจสองดอก เราพูดได้ว่า two keys two keys นะคะ ต่อไปคำว่า toy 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 แปลว่าของเล่น ของเล่นหนึ่งชิ้น หรือหนึ่งอย่างเราจะบอกว่า a toy a toy ของเล่นสามชิ้น three toys three toys นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะ คือเติม s เข้าไปได้เลยค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ number seven คำนามเอกพจน์บางคำนะคะ เวลาจะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์เนี่ย ไม่สามารถไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเติม s นะคะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนรูปอย่างเช่นคำว่า man man เนี่ยก็คือผู้ชาย ถ้าผู้ชายหนึ่งคนเราจะบอกว่า a man a man ผู้ชายสองคนจะบอกว่า two men two men woman woman แปลว่าผู้หญิง ถ้าผู้หญิงหนึ่งคนเราจะบอกว่า a woman a woman ต่อไปถ้าเป็นผู้หญิงสองคน ถ้าผู้หญิงสองคนนะคะ เราจะบอกว่าเป็น two women two women นะคะ ต่อไปคือคำว่า child child แปลว่าเด็ก เด็กหนึ่งคนเราจะบอกว่า a child a child เด็กสองคนหรือเด็กๆนะคะ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหม เราจะเรียกว่า children children เด็กสามคน three children three children ต่อไปคือคำว่า foot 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 แปลว่าเท้า ถ้าเท้าหนึ่งข้างเราจะเรียกว่า a foot a foot ถ้าเท้าสองข้างนะคะ เพราะว่าคนเรามีเท้าสองข้างใช่ไหม จะเรียกว่า two feet two feet นะคะ ต่อไปคือคำว่า louse louse แปลว่าเหา เหาหนึ่งตัวเราจะเรียกว่า a louse a louse เหาสองตัวเราจะเรียกว่า lice lice นะคะ เหาห้าตัวเหามีเหาอยู่บนหัวห้าตัวใช่ไหมก็จะเป็น five lice นะคะ ทีนี้อย่าหลงกันกับคำว่า rice ที่แปลว่าข้าวนะคะ ถ้าข้าวเราจะสะกดว่า R I C E rice นะคะ ลิ้นของเราจะห่อนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็น lice ที่แปลว่าเหานะคะ ตัว L L L lice นะคะ L I C E lice lice ที่แปลว่าเหาค่ะ rice แปลว่าข้าว lice แปลว่าเหาค่ะ อีกหนึ่งคำที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า person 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 ก็คือบุคคลหรือคน คนหนึ่งคนเราจะเรียกว่า a person a person ถ้าคนหลายคนหรือสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้คำว่า people people number eight ก็คือข้อ แปด นะคะ ข้อ แปด นี้จะเป็นคำนามที่เป็นรูปพหูพจน์เสมอ ส่วนใหญ่จะใช้กับพวก clothes clothes ก็คือเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้จะมาเป็นคู่เสมอ อย่างเช่นคำแรกคือคำว่า scissor scissor ก็คือกรรไกร ต่อไปคือคำว่า trousers trouser trouser ก็คือกางเกงขายาว jeans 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 ก็คือกางเกงยีนของเรานั่นเองค่ะ shoes shoes ก็คือรองเท้า คงคงไม่มีใครใส่รองเท้าข้างเดียวใช่ไหมคะ um, shorts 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 ก็คือกางเกงขาสั้นค่ะ ข้อ เก้า number nine ก็คือคำเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f นะคะ ซึ่งคำเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f เนี่ย เราจะไม่เติม s เลย แต่เราจะต้องเปลี่ยน f เป็น y แล้วก็ค่อยเติม es ค่ะ อย่างเช่นคำแรกคือคำว่า hoof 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 ก็คือกีบเท้าสัตว์นะคะ กีบเท้าสัตว์หนึ่งกีบ เราจะใช้คำว่า a hoof a hoof แต่โดยปกติแล้วสัตว์จะมีสี่กีบเท้าใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่า four hooves four hoof ต่อไปคือคำว่า knife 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 ก็คือมีด มีดหนึ่งด้ามหรือหนึ่งอัน เราจะบอกว่า a knife a knife ถ้ามีดมีสองด้ามก็จะเป็น two knives two knives ต่อไปค่ะคือคำว่า wolf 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 ในที่นี้ก็คือหมาป่า หมาป่าห้าตัวจะเป็น five wolves five wolves นะคะคำสุดท้ายคือคำว่า life life ก็คือชีวิต ชีวิตหนึ่งชีวิตเราจะบอกว่า a life a life ชีวิตสองชีวิตหรือหลาย ๆ ชีวิตเราจะบอกว่า lives lives นะคะ ซึ่งคำว่า life ในที่นี้ก็จะคล้องลูกกับคำว่า live ที่แปลว่าอยู่อาศัยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างงง ทีนี้นะคะมันจะมีนอกเหนือ กฎเก้าข้อที่กล่าวมาแล้วนะคะ มันจะมีคำศัพท์บางคำถึงแม้ว่าเราจะใช้ในรูปของเอกพจน์หรือพหูพจน์จะไม่เติม s นะคะ อย่างเช่นคำว่า fish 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 แปลว่าปลานะคะ ปลาหนึ่งตัวเราจะบอกว่า a fish a fish ปลาสองตัวเราจะบอกว่า two fish สิบตัว ten fish เราจะไม่เติม s นะคะ แต่ถ้าปลาเติม es ปลาเติม es มันจะหมายถึงประเภทของปลานะคะ อย่างเช่นปลาดุก catfish อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลาแซลมอนอะไรเงี้ย ก็คือมันจะเน้นไปที่ประเภทของปลา แต่ไม่ได้เน้นไปที่ตัวปลาว่าปลามีหลายตัวค่ะ ต่อไปคือคำว่า sheep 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 ก็คือแกะ แกะหนึ่งตัวคือ a sheep a sheep แกะหลายตัวก็คือ sheep เหมือนกัน แกะห้าตัว five sheep five sheep ไม่มี s นะคะ เป็นไงกันบ้างคะบทเรียนที่สอนไปเกี่ยวกับเรื่อง countable noun ซึ่ง countable noun นะคะ สามารถที่จะแบ่งได้เป็น สอง รูป ก็คือ หนึ่ง รูปเอกพจน์ สอง รูปพหูพจน์นะคะ singular and plural นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ฝากนะคะ ฝากอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ช่อง YouTube FON-RAIN Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ